ณนครเนี่ยก็ออกมาทันควันนะอย่างที่บอกเลยว่าเขาเชียร์ เขาให้การสนับสนุนทางด้านหยกอยู่แล้วแหละ นะคะก็บอกว่าองค์กรรัฐเนี่ยองค์กรทางด้านสิทธิเด็กสิทธิมนุษยชนเนี่ย ต้องทำอะไรเพื่อแก้ปัญหา ไม่ใช่ซุกปัญหาใต้พรมแล้วก็ซื้อเวลา นะคะก็ตามที่หยกได้พูดเลยเนี่ยแหละนะคะเรียกร้องอะไรมาโดยตลอดแต่ว่าคุณ ทิชาเนี่ยก็สนับสนุน ทางหยกมาโดยตลอดเลยแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยก็มี การจัดกิจกรรมนะคะของทางบ้านกาญจนาภิเษกด้วย ซึ่งก็มี คนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเคยอยู่ในเรือนจำเอ้ยไม่ใช่เรือนจำสิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสถานพินิจก็แล้วกันนะคะในบ้าน กาญจนาภิเษกเนี่ยแหละ ที่ออกไปแล้วอะไรแบบนี้ก็มีการย้อนกลับเข้าไป เขาเรียกอะไรอ่ะไปเหมือนกับไปเสวนาอะไรประมาณนี้ นะมีการพูดคุยอะไรกันก็ตามที่ได้เห็นบนภาพเลยเนี่ยแหละนะคะก็เป็นความภาคภูมิใจ ของคุณทิชา ณ นครเนี่ยแหละ นะคะว่าบ้านกาญจนาภิเษกนครปฐมที่เขาทำงานอยู่เนี่ยให้การดูแลอะไรอยู่เนี่ยก็มี นักศึกษาอะไรต่างๆนะคะเข้าไปศึกษาดูงานเข้าไปพูดคุยอะไร นะก็เอาเป็นว่า คุณทิชาเนี่ยก็สนับสนุนหยกเหมือนเดิมนะแต่ว่าเราก็มองว่ามันก็ค่อนข้างที่จะพูดยากอะเนาะ ถึงแม้ว่าคุณทิชาเนี่ยจะเป็นนักสังคม จะมี power พอสมควรแต่ว่าคุณเห็นไหมคะว่าก็มีการประณามมีการแถลงมีการออกมาชี้แจงมีการชี้นำอะไรต่างๆนานาแต่ว่ามันก็ไม่เกิดผลอะไรเลย ซึ่งเราก็พอจะมองออกนะว่า มันก็เหมือนกับว่ารัฐบาลก็ไม่ได้ให้การ เคารพสิทธิมนุษยชนน่ะเนาะก็เห็นไหมคะเราถึงได้พูดไงว่าถ้าเราอ่าน การเมืองออกเนี่ยก็จะเห็นว่าในช่วงนี้มันไม่ได้เป็นผลดีต่อฝ่าย ราษฎรเลยนะเราก็เลยแบบว่า รู้สึกหวั่นใจแทนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวารุณี เกตนะคะเวหาหรือว่าทางหยกเลย นะคะก็ต้องมารอดูกันต่อไป คุณทิชานะคะบอกว่าประเทศเนี่ยไม่ใช่ของเล่นประชาชนก็ไม่ใช่ของตายด้วยปลอบใจตัวเองไปวันๆหนึ่งเพื่อลดความทุกข์และความเบื่อหน่าย ยิ่งมาพูดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเนี่ยเชิงระบบกับผู้ที่มาแลกเปลี่ยนกลุ่มแล้วกลุ่มเล่าก็ยิ่งเหมือนกับตบหน้าตัวเองนะแล้วบอกว่าตามหาการเมืองที่มันดีกว่านี้ก็อะไรรู้ไหมคะคุณทิชาเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ถึง การเปิดโผครม.ของเศรษฐาหนึ่งเนี่ยแหละ นะเรียกว่าเห็นแล้วก็อเนจอนาถใจแต่ว่าโอเคพวกสลิมนะคะหรือว่าพวกแดงสลิมเนี่ยก็อาจจะไม่เก็ต คิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วเป็นทางออกที่ดีแล้วอะไรก็ว่าไปเนาะเราก็ขี้เกียจที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วแหละต่อมาคุณทิชาเนี่ยบอกว่าอุดมการณ์ทางด้านการเมืองก็คือการพัฒนาระบบที่นำคนส่วนใหญ่เนี่ยไปสู่การอยู่ดีกินดีเข้าถึงสวัสดิการอย่างมีศักดิ์ศรีไม่เลือกปฏิบัติยุติธรรมเสมอภาคเท่าเทียมแต่ปรากฏการณ์ทางด้านการเมืองณนาทีนี้ มันไม่ใช่การพัฒนาระบบการเมืองในอุดมคติอย่างแน่นอนฝากคนรุ่นหลังติดตามตอนต่อไปด้วยเพราะฉันคงอยู่ไม่ถึง ฉันเนี่ยคงตายก่อนที่จะได้เห็นได้รู้ฉากหลังม่านของปรากฏการณ์ที่ถูกคิดโดยนักการเมืองถูกทำลายโดยนักการเมืองเพื่อนักการเมืองสุดท้ายก็คือการทำลายระบบ แล้วเขาโพสต์รูปอะไรรู้ไหมคะโพสต์รูปทักษิณเนี่ยแหละ ว่าชีวิตในต่างประเทศเนี่ยดีมากแข็งแกร่งนะออกกำลังกายสุดยอดฟิตปั๋งเลยฟิตเปรี้ยเลยทีเดียวแต่ว่าพอมาเมืองไทยเนี่ยแป๊บเดียวเลยนะคะเรียกว่าความดันนี่ขึ้นเลยเขาบอกว่าหลังจากกลับไทยเนี่ยตรวจนะคะว่าทักษิณเนี่ยป่วยหนัก4โรคเลยทีเดียวนะคะกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงปอดอักเสบนะความดันโลหิตสูงกระดูกสันหลังเสื่อมนะไปทับเส้นประสาท นะคะแล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าเราเคยพูดไปแล้วเนาะว่าด้วยแรงของการแช่งตัวเองงานทักษิณเนี่ยได้แช่งตัวเองอุ๊งอิ๊งก็ได้ร่วมกันแช่งบิดาของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันเป็นจริงก็อย่างที่บอกเนาะว่าถ้าเขาป่วยจริงขอให้เขาหายแต่ถ้าเขาไม่ได้ป่วยจริงเป็นการโกหกหรือว่าตบหน้าคนทั้งประเทศนั้น แรงนะคะแรงอธิษฐานในประเทศเราเนี้ยมีกี่ล้านคนเนี่ยก็จะส่งไปถึงทักษิณด้วยเหมือนกันว่าขอให้สมความปรารถนาที่ตัวเองนั้นได้แช่งตัวเองไว้ นะคะก็ขอให้มันได้รับผลกรรมไปเช่นเดียวกัน นะแล้วก็ อันนี้นะคะก็คือคุณทิชาเนี่ยก็นั่งดูข่าวของทักษิณเนี่ยแหละแล้วก็มีการแถลงของโรงพยาบาลตำรวจอะไรแบบเนี้ย คุณ ทิชานะบอกว่านายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจโคตรใจดี กล้าหาญ พร้อมปกป้องคนไข้ในข่าวอย่างน่าทึ่งเลย หวังว่าจะใจดีกล้าหาญพร้อมปกป้องคนไข้ที่ไร้เสียงไร้ญาติยากจนนอนป่วยแล้วก็รอปาฏิหาริย์รอความยุติธรรมในเรือนจำที่ไม่ใช่คนในข่าวด้วยนะก็ตรงนี้เราพูดไปแล้วเนาะว่ามันมักจะมี2มาตรฐานเสมอ ที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดไปแล้วว่าอากงทำไมคุณไม่ให้เขาประกันตัวทั้งที่เขามีหลักฐานในการเจ็บป่วย นะแล้วคุณก็รู้โรงพยาบาลราชทัณฑ์นั้นไม่สามารถที่จะรักษาโรคมะเร็งได้ แต่คุณก็ยังกลั่นแกล้งเขา แต่พอมาในเคสของ ทักษิณเนี่ย พวกบรรดาคอแดงทั้งหลายคอแบกทั้งหลายเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันยุติธรรมแล้วนี่มันคือมาตรฐานทุกคนได้รับแบบนี้หมดเราถึงได้บอกไงว่าทักษิณเนี่ย ทำตัวเองคุณเนี่ยมาวันเนี้ยที่ตกต่ำทุกวันเนี้ยที่มีคนก่นด่าทั้งประเทศแบบเนี้ย มันเป็นเพราะตัวเองทำตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตเนี่ยคุณไม่ได้ต่างอะไรกับประชาธิปัตย์เลยอย่าคิดนะว่าคุณจะไม่มีวันนั้นประชาธิปัตย์ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าตัวเองจะตกต่ำได้ถึงขนาดนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาก่นด่าคุณต้องย้อนมองดูตัวเองด้วยว่าในสิ่งที่คุณทำมันถูกต้องหรือเปล่า คนที่รักคุณก็อาจจะทำเอาหูไปนาเอาตาไปไล่หลับตาข้างหนึ่งคิดว่าเฮ้ยแบบนี้แหละมันถูกต้องแล้วมันสมควรแล้วเราถึงได้บอกไงว่าสำเนียกดูบ้างว่า คนทั้งประเทศที่เขาด่าคุณเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการกลั่นแกล้งอย่าบีบน้ำตาว่าตัวเองเป็นนางเอก ถ้าบีบน้ำตาเป็นนางเอกเนี่ยโอเคมันอาจจะมีแบบ เป็นกลุ่มเป็นก้อนที่เขาไม่ได้เห็นเป็นมติเอกฉันท์ขนาดนี้ คนเสื้อแดงที่เขาเทคุณตอนนี้เพราะอะไรมันเป็นการกลั่นแกล้งเหรอ หรือยังไงหรือก้าวไกลใครมาซื้อตัวหรือแดงปลอมคือเราถึงได้บอกไงแม้กระทั่งคุณผุสดีงามขำเนี่ยเขายังเทคุณเลย ก็บอกแล้วไงบอกว่า ก็ลดความเป็นคอสักนิดนึงแล้วเพิ่มความเป็นคนแล้วคุณจะได้มองออกว่ามันคืออะไร นะที่คนเขา ต่อว่าทักษิณเนี่ยด้วยเรื่องอะไรที่เขาต่อว่าเศรษฐาเพื่อไทยเนี่ยด้วยเรื่องอะไรตอนนี้มีคนสรรเสริญชูวิทย์เยอะมากเลยนะ ว่าสิ่งที่ชูวิทย์พูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเพราะสุดท้ายแล้วหลังที่เศรษฐาได้รับตำแหน่งเนี่ย เขาเรียกว่าความหายนะก็มาเยือนแถมภาพที่หลุดออกมานะคะมีการผลักป้าเสื้อแดงออกไปด้วยนี่อันนี้ยิ่งหนักเข้าใหญ่เลยอันนี้ยิ่งหายนะเข้าไปกันใหญ่เลยนี่หรือที่คุณบอกว่าคุณจะมาช่วยคนรากหญ้าแล้วก็ไปจับมือกับพวกเจ้าสัวโอ้โหอันนี้ยิ่งชัดเจนเข้าไปกันใหญ่เลย นะนี่ก็ฝากไว้นะคะนี่ก็เป็น ความคิดเห็นของคุณ ทิชา ณ นครนะคะ